สองต้นนี้ก็คือถ้าเอาความสวยนะต้นนี้สวยกว่า ครับผมแต่ต้นนี้ตอเสริมไม่สวย แต่จะเอามาแนะนำการปลูกให้เฉยๆนะครับว่าวิธีการปลูกยังไงสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำการปลูกทุเรียนหรือจะเรียกง่ายๆว่า ปลูกให้มันรอดแล้วกันเนาะอย่าว่าสอนเลยแล้วกันผมก็ แนะนำหลายๆคนไปปลูกแล้วก็มีทั้งที่ขึ้น แล้วก็ไม่ขึ้นนะครับแต่คนที่ไม่ขึ้นมาดูแล้วก็เข้าใจนะครับจากสภาพดินของเขานะครับค่า พี เอช ไม่ได้ เหนียวเกินไปอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ใบไหม้บางทีใส่ปุ๋ยให้ใส่หนึ่งกรัมสองกรัมก็ใส่ครึ่งโลโลหนึ่งมัน เกินความสามารถของต้นทุเรียนที่จะรับได้เดี๋ยวมาวันนี้นะครับผมไม่มีที่จะปลูกให้ชมแล้วนะครับที่บริเวณหลังร้านแต่ด้วยความที่ว่ามันใกล้นะครับอันนี้ผมมีกองเศษดินนะครับที่ถ่ายจากต้นทุเรียนตายแล้วก็เทจากดินที่ขุดตามร่องตามอะไรมาครับดินก็ค่อนข้างอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับไม่ได้ขี้เหร่มากแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับอันนี้นะครับกองทิ้งเดี๋ยวให้ ลูกน้อง เก็บหญ้าเก็บอะไรออกแล้วผมจะใช้ รถไถปรับปรุงดินนะครับอันนี้กองเนี้ยกว้างอยู่ประมาณห้าเมตรครับฐานนะความสูงอยู่ประมาณ สองเมตรกว่าๆเดี๋ยวผมจะเอารถไถเกี่ยลงมานะครับมาปลูกกันตรงเนี้ยใครที่เคยมาสวนผมนะครับก็จะรู้ว่ามันแน่นไปหมดเลยบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับที่ทดลองปลูกเดี๋ยวจะปลูกทีละไซส์นะครับวันนี้จะปลูกไซส์เข่งให้ก่อนนะครับ คนที่เอาไปแล้วนะครับอาจจะปลูกไม่เป็นอาจจะทำไม่ถูกหรือไปแล้วใจร้อนทำไม่ทันนะครับ อ่า ตอน ต้นพันธุ์นะครับอันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นง่ามนะครับสองง่าม แล้วก็ยอดด้วนครับเนี่ยครับ ผมก็เลยเอามาปลูกครับเพราะว่าผมปลูกไปแล้วเนี่ยไม่นานผมก็ต้องขุดทิ้งหรือก็จะให้คนอื่นไปนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะทำบ้านพักเล็กๆสักหลังหนึ่งนะครับแต่ว่าชั่วคราวปลูกแนะนำให้ก่อนเพราะบ้านยังไม่ได้สร้างตอนนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกนานครับผม เดี๋ยวหาทุนก่อนครับกิ่งที่ไม่ดีนะครับแบบนี้นะครับกิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวแนะนำให้ตัดออกบางคนถามว่าแต่งกิ่งแต่งยังไงอ่ะสำหรับปลูกใหม่เดี๋ยวผมตัดนะอ่ะนี่ตัดให้ดูกิ่งที่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ยอดด้วนอยู่ข้างในกิ่งเล็กกว่าเพื่อน ไม่ได้แสงตัด ตัดตัดนะครับแบบนี้ออกไป มันจะทำให้ทุเรียนเลี้ยงง่ายเพราะกิ่งพวกเนี้ยหลังจากปลูกไปแล้วมันจะทำให้กิ่งพวกเนี้ยใบเหลืองใบหล่นก่อนเพราะอะไรเพราะพอเวลาไปอยู่กลางแจ้งแดดร้อนจัด อาหาร ไปไม่ถึงเพราะอาหารต้องเลี้ยง ยอดเลี้ยงใบที่เกิดทีหลังก่อนจะมาเลี้ยงใบรุ่นเก่าใบรุ่นเก่ามีหน้าที่ถ่ายอาหารไปให้ใบรุ่นใหม่นะครับ ก็ตัดออกเราก็ไม่ได้ตัดเยอะนะเราก็ตัดแต่งให้พอประมาณพอสวยงาม ครับ กิ่งที่ไม่สำคัญตัดให้หมด ตัดแล้วก็อย่าลืมนะพ่นยากันลากันแมลง ไปด้วย ส่วนต้นเป็นง่ามสองอันเนี่ยที่ต้องเอาไว้เนี่ยก็คือ เอาไว้แค่อันเดียวตัดออกอันนึง แต่วันนี้ผมจะไม่ตัดออกนะครับเพราะว่าผมปลูกให้ดูเฉยๆว่า อยากจะให้ทุกท่านดูว่าปลูกแล้วเนี่ย ไอ้ทุเรียนที่ปลูกบนโคกแบบเนี้ยกับดินแบบเนี้ยมันจะรอดไหมแล้วมันจะงามไหมนะครับผมนี่ผมตัดออกเลย เยอะไปก็ไม่ดีครับแต่ว่าทุกท่านเข้ามาซื้อก็อยากได้ใบดกใบหนาก็เข้าใจได้ครับ อ้าว นี่ผมตัดออกให้โป่งแล้วเดี๋ยวต้นนี้จะขึ้นไปปลูกก่อนเป็นต้นแรก เดี๋ยวท่านดูนะครับมันหลายท่านถามว่าซื้อไปแล้วทำยังไงวิธีการปลูกแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับว่าทำยังไงตอนนี้เราก็จะบอกถึงวิธีการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยแนะนำก่อนว่าต้นเนี่ยคือเหลืออันนี้ก็ คือมันตั้งมาอยู่ สามสี่ เดือนนะไม่มีใครเอาไปสักทีครับมันเป็นแบบนี้ครับ
เป็นง่ามใช่ไหมคะพี่นัท
อ่าปกติถ้าสวยๆอย่างเงี้ยง่ามเดียว ห้าพัน นะครับต่อคู่แต่ต้นเนี่ยขาย
ค่ะ
สามพันห้าร้อย ครับ แล้วก็ ต้นนี้เหมือนกันครับต้นเนี้ยก็สวยนะครับฟอร์มก็พอได้นะครับแต่ว่ารากที่เสริมมันเล็กหน่อยครับมาหลายๆคนเจอรากใหญ่ๆก็ดึงรากใหญ่ๆไปก่อนผมก็เลยตัดใจเอามาปลูกแล้วกันต้นนี้เอามาแนะนำนี่ตัดทิ้งเลยครับ อ่ะนี่ตัดออกไปต้นนี้ตัดไม่เยอะครับต้นนี้ตัดนิดเดียว อ่ะอันนี้ตัดออก อ่ะเอาแค่นี้เลย ครับอันนี้ก็ฟอร์มกระโดงเหมือนกันแต่อันนี้กระโดงสองยอดอันนี้กระโดงยอดเดียว ครับทั้งสองต้นนี้ก็คือถ้าเอาความสวยนะต้นนี้สวยกว่า ครับผมแต่ต้นนี้ตอเสริมไม่สวย แต่จะเอามาแนะนำการปลูกให้เฉยๆนะครับว่าวิธีการปลูกยังไงรวมถึงจะปล่อยไว้สักสี่ห้าเดือนนะครับไม่เกินนี้ผมก็ ไม่ให้ใครก็จะขายออกไปหรือไม่ก็ขุดทิ้งครับ เพราะว่าตรงนี้จะทำอย่างอื่นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวไว้ไปติดตามชมในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ